สวัสดีค่ะ Admin Aun จากเพจ Richwave นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ วิทยุสื่อสารตัวเล็กนะคะ แต่ว่าสเปคไม่เล็กเหมือนตัวนะคะ ตัวนี้เป็นนะคะโมโตนะคะ ลูกค้า Talkabout T246 นะคะ วันนี้เราจะมาแกะเล่นแกะลองนะคะเป็นสเปคคร่าวๆนะคะ ว่าตัวนี้ดีและเด็ดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวกล่องแพ็กเกจนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าน่าใช้มากนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวกันเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะพอแกะจากกล่องมาแล้วนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ ลูกค้าตัวเครื่องนะคะ2เครื่องนะคะ แล้วก็ตัวแพ็คถ่าน2ก้อนนะคะ คู่มือค่ะลูกค้าคู่มือเป็นภาษาไทยนะคะ ง่ายต่อการใช้งานมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ สามารถชาร์จพร้อมกันได้2เครื่องนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นสาย2แฉกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ ว่าแกะมาแล้วต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะตัวข้างหลังจะเป็นตัวที่ขันเพื่อที่จะใส่ตัวแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าผู้หญิงใช้งานได้ค่ะง่ายมากนะคะ อย่างแรกเราอาจจะถอดตัวคลิปหลังออกก่อนเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็หาเหรียญบาทนะคะ ที่เรามีกันอยู่ทุกคนแล้วนะคะ ลูกค้า ขันเข้าไปนะคะ ลูกค้าขันกำลังส่งนะคะ3วัตต์นะคะ ใช้งานได้จริงประมาณ 3-4 กิโลนะคะ บนพื้นที่โล่งนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับงานร้านอาหารนะคะ ลูกค้าค่ะรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะคะ พอแกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ตัวสีดำนะคะพาดฐานไว้เพื่อเวลาสะดวกเราดึงออกมานะคะ เดี๋ยวอันจะใส่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะแพ็คถ่าน นะคะ แล้วก็ใส่ตัวฝาปิดเหมือนเดิม แล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้มันแน่นนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ระบบใช้งานดีนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นเสียงโลเข้าให้อีกเครื่องหนึ่งได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบเราอาจจะอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่าอีเวนท์ที่เสียงดังหรือว่าตัวร้านอาหารที่อาจจะมีเสียงค่อนข้างดังนะคะ แบบว่าเราพูดไปแล้วเขาไม่ได้ยินเนี่ยสามารถแบบกดตึ๊บแล้วแบบเครื่องเขาจะมีเสียงขึ้นเลยนะคะ แล้วเขาก็ตอบเรามานะคะ ลูกค้าหรือว่าจะปรับเป็นตัวเขาเรียกอะไรเครื่องสั่นนะคะ เหมือนโทรศัพท์มือถือเราเวลาเรากดไปเนี่ยเครื่องจะสั่นตื้อๆอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบคลิปหลังเข้าไปอย่างนี้นะคะ วิธีการเปิดเครื่องนะคะ ลูกค้าบิดค่ะ เปิด นี่นะคะ ลูกค้าค่ะ เปิดมาแล้วสัญญาณดีมากมีเสียงเข้ามาเลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวหน้าจอด้านข้างจะเป็นสถานะบอกแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าเวลาแบตใกล้หมดเราก็สามารถชาร์จได้เลย บางเครื่องไม่มีสถานะบอกนะลูกค้าตัวนี้คือสะดวกสบายต่อการใช้งานมากมีสถานะบอกแบตเตอรี่นะคะ หรือว่า เวลาเราพกออกไปข้างนอกแล้วแบตเราหมดไม่มีสายชาร์จค่ะลูกค้าค่ะไม่มีสายชาร์จนะคะ ตัวนี้รองรับการใส่ถ่านนะคะ 2A แบบนี้นะคะ 3 ก้อนใส่เข้าไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวอันนี้แกะให้ดูนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะลูกค้าสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test กัน วอลคุยกันค่ะลูกค้าเสียงดังฟังชัดมากค่ะลูกค้าตัวนี้ลูกเล่นเยอะนะ มีระบบวงระบบวอล์กด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะใส่โทนได้นะคะ ป้องกันเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะคะ ก็จะคุยกันเฉพาะกลุ่มของเราเองนะคะ ลูกค้าค่ะในตัวคู่มือค่ะลูกค้ามันเป็นภาษาไทยนะ สามารถที่จะอ่านเข้าใจง่ายมากเวลาเราตั้งช่องนะคะอ่ะตัวนี้ใส่ถ่านเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่ถ่านก็ได้เหมือนกันหรือแพ็คถ่านที่ไปกับเครื่องก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ นี่นะคะลูกค้าด้านนอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็โมนิแล้วก็ปุ่มเรียกเข้านะคะ ตัวนี้เป็นที่เสียบแบตนะคะ นะเดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ เสียงฟังชัดมากลูกค้า test test นะคะลูกค้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะลูกค้าปุ่มไมค์นะคะพยายามพูดตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มเดี่ยวที่มีรูอยู่หนึ่งรูตัวนี้เรียกว่าปุ่มไมค์นะคะ ลูกค้าก็จะพูดใกล้ๆตัวนี้หน่อยนะคะ 1 2 3 4 นะคะ เสียงตืดคือเสียงตัดสัญญาณเราพูดจบแล้วนะคะ เราจะสามารถตั้งค่าไม่ให้มีเสียงนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของตัวMoto Talkabout T246 นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดสามารถสอบถามทางเพจได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนท้ายสุดนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูและตั้งใจดูแอดมินมากๆนะคะแอดมินมีกิจกรรมให้ลูกค้านะคะ แจกฟรีนะคะตัวโมโตนะคะ Talkabout T246 นะคะ 1 คู่นะคะ คือ 2 เครื่องนี้ไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการเข้าร่วมนะคะ เพื่อจะชิงตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดตามเพจนะคะ 1 กดติดตามเพจค่ะ กดแชร์เพจเข้ากลุ่มนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาลงกันว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินอนันต์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย